แต่เด็กกลุ่มนี้จะมีมาร์คมีกาฟิลมีหยก ใช่ไหมลูก เนี่ย นะ มาต่อยอด มาร์ค อธิบายให้ท่านนายอำเภอกับคุณนายฟังได้ไหมลูก หลักการทำงานเดี๋ยวเอาไม้มาให้น้องลูกมา มาร์คถือไว้ก็ได้ลูกนะถือ อธิบายไปสิลูก
หลักการทำงานแผงโซลาร์เซลล์จะทำการรับพลังงานมา แล้วก็มาเข้าที่ charger charger จะทำการชาร์จพลังงานเข้าที่แบตเตอรี่ครับ แล้วคราวนี้เมื่อเราจะใช้มันเปิดเครื่องอินเวอร์เตอร์ มันจะทำการแปลงไฟฟ้ากระแสตรงให้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับครับ แล้วก็มาเข้าที่เต้ารับ เอ้ยปลั๊กกาวคู่ครับ แล้วก็ใช้ไฟจะเปลี่ยนไฟ 12 โวลต์ให้กลายเป็นไฟ 220 โวลต์ตามบ้านครับ สามารถใช้ไฟบ้านได้
นะ
อันนี้ใช้ได้สองระบบนะโซลาร์เซลล์ก็ได้
ครับ โซลาร์เซลล์
ใช่ค่ะ
ไฟเสียบปลั๊ก
เสียบปลั๊กไฟบ้านก็ได้ค่ะ คันนี้จะใช้งานหนักมากค่ะท่านนายอำเภอค่ะ ท่านรองนายกอบจคะคุณนายนายอำเภอคะ คันนี้จะใช้งานหนักมาก เด็กขับทั้งวัน แม่ผอก็จะเห็นแม่ผอขึ้นนั่งตรงนี้บ่อยๆนะคะขับขนของนะคะขนของมาทั้งวัน ค่ะ ในเรื่องรถคันนี้ค่ะคุณนายค่ะในเรื่องรถคันนี้นี่ขับได้จริงแล้วก็ขับทั้งวันน่าจะเป็นปีที่2แล้วลูก2 ปีแล้วเนาะ2 ปีละ เด็กปวช3นะคะต่อยอดด้วยแผงโซลาร์เซลล์ เก่งมากเห็นไหมคะคุณนายชื่นชมขอบคุณครับหรือยังลูก น่ารักมากน่ารักมากลูกๆของแม่นะคะนี่ เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีมาก็จะมาดูอีกครั้งหนึ่งอย่าเพิ่งกลับนะลูกท่านนายอำเภอมานี่รอบแรกเดี๋ยวมีท่านรัฐมนตรีมาอีก
วิ่งไปไกลไหมชาร์จครั้งหนึ่ง
ก็ทั้งวันอยู่นะแม่ขับอยู่
ได้เรื่อยๆครับว่ามันชาร์จในตัว
ถ้าตากแดด
เอาไปตากแดดใช่ค่ะ
ถ้าตากแดดก็ขับไปเรื่อยๆตากแดดมันก็จะชาร์จแบตไปเรื่อยๆครับมันก็จะไม่หมด
อวดโฉมกันบ่อยๆค่ะท่านนายอำเภอคะ อวดโฉมกันบ่อยๆเอาขึ้นไปบนถนนใหญ่อวดโฉมกันบ่อยๆเพราะว่าเป็นผลงานเด็กและเราภูมิใจค่ะ เราภูมิใจนะคะอันนี้นี่เป็นพระเอก3 วันนี้ค่ะเนี่ยไอ้ข้างหลังท่านนายอำเภอนี่เป็นพระเอกจริงค่ะเนี่ย อันนี้เป็นพระเอกยาวนานนะคะ อันนี้เป็น